Seed Nationwide. Seed Nationwide.
กลับมาซิกันต่อใน The Seed Session นะครับ คุณอ้นนะ
ครับผม
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าห้องนี้ผมจะอยู่ไม่ได้แล้วครับโอ้โหดูเหมือนระเบิดจะระเบิดแล้วครับเนี่ยผมต้องรีบไปแล้วฮะ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวอธิบายก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าคุณฟังบางคนยังไม่เห็นภาพ
ครับ ถูกต้อง
นะครับช่วงที่แล้วนะครับถือว่าเป็นช่วงที่พี่แด็กซ์นะฮะได้โชว์น้ำเสียงนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่พี่แด็กซ์เลือกเอง
ครับผม ถูกต้อง
มาถึงช่วงนี้ครับแน่นอนนะฮะว่าเป็นช่วงที่เป็นของผู้โชคดีนะฮะทั้ง 20 ท่าน
ครับ ถูกต้องฮะ
แต่ว่าจะมีอยู่10 ท่านนะที่ได้ร่วมสนุกนะครับก็คือได้มาเลือกเพลงนะครับ
ทำไมถึงเป็น10ท่านนะเพราะว่า1ท่านจะได้บัตรไป2ใบก็เลยเป็น10ท่านครับต้องบอกว่า พี่แดกเนี่ยจะมอบของรางวัลที่เป็นพิเศษมากจริงๆ
ใช
ให้กับผู้โชคดีที่พี่แดกไม่ได้ตัดสายชนวนตรงนี้ออก
่ ครับผมนี่
ครับที่สาเหตุที่เป็นไดนาไมต์นะฮะ
ฮะ
มาจากมิวสิกวิดีโอพี่แดกเขา
ครับผม
กำลังตัดระเบิดครับพี่แดกตอนนั้นพี่แดกรู้สึกไงบ้างฮะในเรื่องของการตัดระเบิดครับผม
ไม่มีนะครับไม่มาปล้นแบงค์นะครับ
ไม่มันมีระเบิดด้วยมีระเบิดเผากระท่อม
<laughs> มีระเบิด ครับ
มีการยิงระเบิดจากตำรวจด้วยใช่ไหมตอนนั้น
ใช่
จริงป่ะครับ
จริงครับผม
สรุป MV พี่หรือ
หรือว่า
MV ผม
ผมไม่ได้ดูนะ
มีระเบิดมีระเบิดมีระเบิดแต่ว่าไม่ได้มีแบบเป็นไดนาไมต์ให้ตัดชนวน
ครับ ใช่
นะครับแต่มีการยิงระเบิดเกิดขึ้นแล้วก็นี่ฮะมาโดยพรีตี้ของเรา
พี่ดิ
นี่พรีตี้ก็คือ
โอ้โหพี่ติ๊กจะเพิ่งทำหล่อนนะฮะเดี๋ยวระเบิดครับเดี๋ยวระเบิดตุ้มตามขึ้นมานะฮะ
อย่านะฮะ อย่าระเบิดนะครับณตอนนี้
ครับ
อย่านะครับนะฮะที่สำคัญ
ต้องบอกว่าวันนี้แนะนำพิตตี้เรานิดนึงฮะน้องเติ้ลนะครับสดสวยน่ารักนะฮะนี่
ครับ นะครับดีนะครับ
ครับ <laughs> คุณพูดถึงน้องเติ้ลก็ถือไดนาไมต์ดี
ดีครับผมดูมั่นคงครับผม
ครับผม มั่นคงนะฮะ
นี่ดีนะที่มีไดนาไมต์อยู่
ครับ
ผมนึกว่ามางานบุญงานกุศลเลยนะตอนนี้
<laughs>
นะครับมีสายมันยังกับสายสิญจน์เลยนะครับอธิบายกติกาก่อนละกันนะฮะ
อ่ะ ครับ
แน่นอนนะครับเราจะมีไดนาไมต์มาให้นะฮะแต่ว่าพี่แดกไม่ใช่เป็นคนกดระเบิดนะครับ
ถูกต้อง
เราจะใช้ไดนาไมต์ในการเลือกผู้โชคดี
ที่จะได้รับ
2 ท่านนะฮะที่ได้ของรางวัลพิเศษนะครับจากพี่แดกนะฮะ
ครับ รางวัลมีอะไรบ้างครับพี่แด็กซ์ครับ
เป็นหนี้เป็นสินมาเลยนะฮะอันเนี้ย
ครับผม
ครับผม
ก็
โอนถ่ายนี่นะพี่
กระเป๋า ไม่ต้องบอกดีกว่าฮะเดี๋ยวรอได้เลยว่ามันผมว่าเป็นของที่ผมเป็นของส่วนตัวเลย
ของส่วนตัว
เป็นของส่วนตัวใช้จริง
ใช่ครับคัดเลือกมาแล้วก็
ครับ
น่าจะ นำไปเก็บ ไว้เป็นที่ระลึกได้
ครับ
ครับ
ครับครับน่าจะโอเคครับ
ถ้าเกิดใครร้อนเงินสามารถจำนำหรือขายได้ไหมพี่
อ่าฮะ
ก็เอามาขายคืนได้ครับ
ขายคืน
ครับผม
ได้ครับ
นะครับ
ขายคืน
นะฮะเงินหมุนอีกแล้วนะครับเงินหมุนอีกแล้ว
ขายคืนในราคาที่ถูก
นะครับแต่ที่สำคัญ มีกี่ชิ้นนะพี่
2 ชิ้นครับ
2 ชิ้น
2ชิ้นแต่เรา
2 หรือ 3มี 2 ครับ
2 ชิ้นนะฮะ
มี
จริงๆเอามา 3
2 ชิ้น
อ๋อ
นะครับ
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวค่อยทวงแล้วกันว่าอะไร
ครับผม
โอเคนะครับตอนนี้
ครับผมมี2 ชิ้นแต่ว่ามีผู้โชคดีอยู่10ท่าน
10 ท่านนะฮะ
เพราะนั้นไดนาไมต์ของเราฮะจะคัดเลือกผู้โชคดี
ใช่
จากการที่ให้พี่แดกเนี่ยตัดสายไดนาไมต์ทีละสายสายไหนที่ตัดปุ๊บแล้วคุณผู้ฟังดึงออกไปแล้วหลุดก็ถือว่าคุณเป็นผู้โชคร้ายครับผม
ใช่แล้ว ครับผม มา10 คนนะฮะจะถือชนวนเส้นเสียงไว้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่แดกนะฮะเป็นคนเลือกแล้วกันว่าจะตัดนะฮะรวบเลยก็ได้พี่หรือว่าพี่จะเลือกตัดยังไงก่อนก็ได้
ถูกต้อง ผมว่า sample ก่อนดีกว่าตัดสักหนึ่งสายก่อนหนึ่งเส้น
ได้ครับ
ครับผม
มาเชิญพี่ดีนะฮะ
Ready น้องเตอร์
ยื่นกรรไกร
ตัดสักหนึ่งสายกันนะฮะ
ป๊อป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 โอ้โห
สองสายเลยก็ได้ฮะ ครับผมเฮ้ยโอ้ย
อุ้ยยัง
ยัง
โอ้โห
ลองดึงดูครับลองดึงดูครับ
เดี๋ยวลองดึงฮะลองดึงครับ
ใครที่เป็นผู้โชคร้ายก็จะหลุดไปนะฮะแบบนี้
คุณตกรอบไปแล้วหนึ่ง
ยินดีด้วยนะครับ ที่ตกรอบนะครับผม
ใครคนมีใค รไหม
ดึงไหมฮะ
ดึงฮะลองดึงดู
มันต้องมีเส้นหนึ่งนะครับต้องมีเส้นหนึ่งนะฮะ
ลองดึงดูครับ
เดี๋ยวผมตัดต่อแล้ว
<laughs> ได้ไหมครับ
ดึงได้ไหมดึงได้ไหม
อ๋อแน่นนะฮะโอเคงั้นตัดต่อเลยครับ
แน่นอยู่ พี่แดกเชิญเลยครับพี่
เราจะมีผู้โชคดีกี่ท่านนะ
สองท่านครับ
สองท่านเท่านั้นครับพี่ พี่แดกเล็งดีนะครับระวังผิดสายนะครับพี่ ไปตัดสายนะสายน้องนะครับแมวโอ้ยโอ้
ครับผมโอ้โหโดนมือไหมครับ
ตัดนิ้วด้วย
<laughs> ครับผม
นะครับ
เอาละลาขาด
เนอะ
ราคาเลย ฟ้าลองดึงครับลองดึง
ตลก
ลองดึงฮะ
หลุดไปแล้วหลุดไปอีกหนึ่งหลุดไป
ใครที่ตึงเอ้ยมี3เส้นที่ยังไม่หลุดนะครับ
ยังเหลือ3เส้น
4เส้นนะฮะดึงแรงๆเลยครับเส้นนี้น่าจะหลุดครับหลุดไปแล้วครับ
ไปแล้วหนึ่ง
อีก1เส้นฮะดึงแรงๆเลยครับ
ใครอีกใครอีกครับ
ดึงแรงๆเลยนะฮะเส้นที่พี่แดกตัดไปแล้วครับค้าง 3เส้นนะฮะ
ตอนนี้ เหลือ3เส้น
ครับผมแต่มีเส้นหนึ่งที่ตัดไปแล้วนะครับ
พี่แดก มีเส้นหนึ่งตักไปแล้วไหนลอง
แต่ยังดึงไม่ออกเดี๋ยวผมดึงไง
ขออนุญาต
ไม่ใช่
ลองเช็คสิ
ตอนนี้เหลือ
อ๋อ
อ้าวโอ้โห
พี่เขาแบบว่า
ครับผม
รักไก่รักไก่
ปากไก่
รักไก่
อันนี้เคลียร์กันเอาเอง
แรงดึงน้อย
ครับผมเหลือ2
จริงครับ
ครับผม
เส้นแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับแน่นอนว่าเป็น2ท่านที่จะได้ของรางวัลและเป็นผู้โชคดีสุดพิเศษจริงๆนะ
ถูกต้องฮะคราวนี้ต้องแล้วแต่พี่แด็กซ์นะครับว่าสีไหนเนี่ยจะได้รางวัลเป็นอะไรนะครับ
ใช่ที่สำคัญจะได้เพลงนะฮะที่คุณเลือกมาให้พี่แด็กซ์ร้องด้วย
ถูกต้อง
เป็นของแถมเลยนะครับพี่แด็กซ์เลือกของรางวัลแรกก่อนดีกว่าพี่อยากจะให้อะไรเขาก่อน
อ่ะฮะ
ก็จริงๆแล้ว
ครับ
อันนี้เลยดีกว่าครับ
อ่ะเดี๋ย
เป็นไร
วคุณอ้นฮะ
ครับผม
คุณมุฟหน่อยฮะ
เตรียมมาก็จะเป็นอันนี้ของใช้ส่วนตัวเลย
ครับ
ครับ
บางชิ้นก็ใช้แป๊บเดียวครับบางชิ้นก็ยังไม่ได้ใช้เลย
ครับผม
อ่ะครับ
ก็หมวกครับแต่ก่อนผมชอบใส่หมวกก็จะซื้อหมวกตลอดเวลา
นี่นะ
แล้วพอหลังๆพอตั้งแต่โกนหัวก็ไม่ได้ใส่อีกเลย
นี่
ครับผม
ก็ซักแล้วเก็บเอาไว้ฮะ
ครับผม
ผมพิสูจน์ให้นะฮะ
อันนี้ซักแล้วครับ
โอ้พระเจ้า
เอา
เป็นหมวก
อันนี้สาบานได้ว่าสักแล้ว
ครับผม
เอาสักแล้วครับขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้ดีดีดี
เอาเด็กๆเก็บของกลับเลยว่ะครับ
ดีครับ เดี๋ยว ใจเย็นพี่ ผมว่าโอ้พระเจ้ากินดีเลย
ครับกลิ่น
นะฮะ
ครับหมวก
หอม
กินหอม
นี้ถ้าใครไปติดตามผมแต่ก่อนจะเห็นผมใส่หมวกบ่อยมาก
ครับผม
ครับ
นานแล้วครับ
นะฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ระลึกแล้วกันสำหรับคนที่ติดตามจริงๆสำหรับวันนี้
ครับ
นะครับอันนี้หมวก
ครับผม
และอันนี้คือ
อีกอันคือกระเป๋าสตางค์ครับก็
ครับ
ครับผม
อันนี้ ยังไม่เคยใช้เลยครับซื้อไว้แล้ว
ครับ
อยากจะใช้ก็ราคาก็พอสมควรอยู่
โอ
โอ้นี่ใหม่กิ๊กเล้ยนะครับ
ใช่ไม่ได้ใช้เลยครับ
ดูแบรนด์ได้เลยนะดูแบรนด์ได้เลย
มันมีแบรนด์นะครับมีแบรนด์ของแท้แน่นอนนะฮะอันนี้
สุดยอดนะ
ก็เลยแบบ
ครับ
ผมว่าน่าจะอยู่กับคนที่ เห็นประโยชน์มันเห็นคุณค่ามันน่าจะ
ที่มีตังค์ใช่ไหมพี่
ครับ
ดีกว่าเพราะผมก็ไม่ได้ใช้อันนี้
ครับผม โอเคนะฮะเท่า2ชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่แดกจะมอบชิ้นไหนก่อนครับพี่
ครับผมมอบชิ้นไหนให้สีอะไร
เอาแล้วใครได้ครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่แดกจะเป็นคนเลือกเลยฮะ
อ๋อได้ครับโอเคผมปล่อยนะ
ครับ ครับ
สีไหนก่อนสีไหนก่อนสีนี้ก่อน สีนี้ก่อนดึงใครดึงออกก่อนคนนี้ครับ
สีนี้ฮะสีส้มครับ
จะให้อะไรครับพี่
เอาเลือกดีกว่าลูก เอาอะไรดี เป๋า
กระเป๋าตังค์
เอากระเป๋า
ตังค์
นะครับ
ตังค์
ขอบคุณครับเพราะว่า
อันนี้คาดหวังว่าจะมีเงินในนั้นนะครับ
ครับผมเงินไม่มีนะครับมีแต่ใบทวงหนี้ครับผม
กระเป๋าตังค์โอ้โห
ขอบคุณครับ อ้าว
ครับผมแต่ขอเชิญสองท่านก่อนเลยนะฮะข้างหน้าเลยนะครับนอกจาก
พูดคุยกันสักนิดนึงฮะ
เป็นผู้โชคดีนะครับแล้วก็ถือสายมาด้วยนะเพราะว่าสายของคุณจะมีชื่อเพลงอยู่นะครับ
ครับผม ครับผม
สัมภาษณ์เลยนะทีละท่านนะฮะชื่อคุณอะไรครับ
อ้อค่ะ
คุณอ้อนะครับ
คุณอ้อฮะคุณอ้อ คุณรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ครับ ที่ได้กระเป๋าสตางค์ด้วยแล้วได้เป็น1ใน20
อืม
Exclusive Seat ที่ได้มาชมคอนเสิร์ตของพี่แด๊กซ์
อืม
Rock Rider แบบใกล้ชิดขนาดนี้
ครับ
ก็ดีใจ
ครับ
ที่ได้มาในวันนี้นะคะก็จะเอาวันเนี้ย ไปเก็บขึ้นหิ้งไว้เลย
จุดธูปด้วยนะฮะขึ้นหิ้งก็ต้องจุดธูปครับผม
ไม่ ไม่ขนาดนั้นมั้ง
ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วถามหน่อยวันนี้เลือกเพลงมานะครับเป็นเพลงอะไรครับ
รักเธอค่ะ
ทำไมถึงเป็นเพลงนี้ครับ
ชอบเพลงนี้
รักเธอเสมอ
ค่ะ
ครับอ๋อนี่ขาดไปคำ
ต้องมีเสมอด้วยครับ
ครับ
เพราะถ้าเกิดไม่เสมอเนี่ยมันก็ มันจบไม่ได้ครับเสมอครับ
ครับผม
<laughs> นะฮะอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะค่ะ
ชื่ออะนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้มา The Seed Session ของเรา
พิเศษสุดๆเลย
นี
สุดๆครับ
่
คนนี้พิเศษตลอดแหละครับ
คัส ครับผม
แต่ผมเห็นสั่งเลยพิเศษตลอดเลยคนนี้
เอากินเยอะเลยครับมัน
ใช่ครับ
เป็นไงครับวันนี้ได้ของที่ระลึกจากพี่แด็กซ์ไป
ดีอะชอบเลยหมวก
เป็นคนชอบใส่หมวกอยู่แล้ว
ก็ชอบอะค่ะ
น้อยใจไหมว่าไม่ได้กระเป๋า
ไม่เป็นไรค่ะ
ชอบใส่หมวก
อืม
โอเคครับผม
ครับผมนะฮะ
ตามนั้น
เพลง
เพลงอะไรฮะขอเพลงอะไรมาฮะ
เพลงเรามันก็คนค่ะ
เรามันก็คนนะครับพี่แด็กซ์เพลงนี้โอเคไหมครับพี่
อืม
โอเคมากเลยครับเพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ชอบอีกศิลปินอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมชอบและเป็นรุ่นพี่ผมเอง
ครับ
ครับผม
ก็ไมโครแล้วก็ผมเคยมีโอกาสได้ร่วมเวทีตอนไมโคร25 ปี
ไอ้
ขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตเพลงนี้ก็ผมเคยร้องแล้วด้วย
ครับผม
ครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยวไงพี่แดกจัดให้เลยนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับพี่อ้อพี่อาร์นะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะเดี๋ยวเชิญ นั่งฟังเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะกับพริตตี้ของเรานะครับวันนี้มาโอ้โหสุดยอดมาก
ใช่ฮะกับน้องเติ้ลน้องเติ้ลหายไปแล้วนะครับตอนนี้
ๆเป็นการทำงานที่มีความสุขบอกไว้เลย
คุณมีความสุข
ใช่
ครับผม
เลยครับ <laughs> เดี๋ยวอย่างนี้ฝากให้พี่แดกเลยแล้วกันนะฮะกับเพลง2เพลงนี้
อ่ะฮะ
ครับ
นะครับที่ขอกันมาขอเสียงกับ Rock Rider หน่อยครับ
คนเราที่ดีบางที่มันก็เลว บางที่ก็เลวแหลกเละกันไปบ้าง บางคนที่ดีบางที่ก็ต้องพลั้งต้องมีเพลอมีพลาดพลั้งกันอยู่แล้ว ใครเลยอยากเลวแหลกเละไปแบบนี้ คนเราก็มีที่เลวกันไปบ้าง ใครกันอยากเลวใครกันอยากผิดหวังก็มีเผลอมีพลาดพลั้งกันอยู่แล้ว ที่ทำไป ทำให้เธอนั้นต้องเจ็บต้องช้ำใจ ก็รู้ตัวว่ามันผิดมันพลาดไป ก็แล้วใครและจะอยากทำลายเธอ คนเลวก็มีคนที่มีก็เห็น ใครเลยอยากเป็นผู้ร้ายกันไปบ้าง เรามันก็คนไม่ใช่พระเอกหนังก็มีเผลอมีพลาดพลั้งกันอยู่แล้วผิดไปแล้วยอมรับกันว่ามันผิดมันพลาดไป มันก็แล้วกันไปบ้างไม่ตั้งใจ จะโทษใครฉันมันผิดมันพลาดเอง ก็ยังอยากจะรักกันยังมีวันต่อไปได้แต่บอกว่าเสียใจโทษที ก็พลั้งไปบ้างไม่ตั้งใจ อภัยกันบ้างสิได้แต่บอกว่าโทษทีผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว ยอมรับกันว่ามันผิดมันพลาดไป มันก็แล้วกันไปบ้างไม่ตั้งใจ ก็โทษใครฉันมันผิดมันพลาดเอง ผิดไปแล้วยอมรับกันว่ามันผิดมันพลาดไป ก็รู้ตัวว่ามัน พลาดไป จะโทษใครฉันมันผิดมันพลาดเอง ผิดไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เหลืออีกเพลงใช่ไหมครับที่ เป็นเพลงที่พวกเราต้องเป็นเพลงพิเศษที่พวกเราต้องเล่น จริงๆพอรู้ว่าต้องเล่นเพลงนี้ครับก็รู้สึกดีใจ ก็เป็นอีกพี่ๆอีกท่านหนึ่งเหมือนกันที่ผมว่าทุกๆคนน่าจะคุ้นเคยแล้วก็ชื่นชอบเพลงนี้ครับ อ๋อ ครับผมรักเธอเสมอครับ วันคืนที่เนิ่นนาน อาจผ่านชีวิตคน อาจเปลี่ยนใจคนให้เวียนหมุนไป ทำเราจากการห่าง ไม่เคยโทษใคร มันเป็นเงื่อนไขของการเวลา วันวานของเราแม้มันไม่คืนกลับมา แต่อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า ฉันยังห่วงใย ใจก็ยังคิดถึงเธอเหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยังเฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไปเพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม เธอคงจะได้เจอคนอีกหลายหลาก ต้องเจอกับรักอีกสักเท่าไร มีวันที่ดีกว่า และวันช้ำใจ จนเจอกับใครที่ดีสักคน นั้น ยังไงยังไงก็คงไม่คืนกลับมา แต่อยากจะบอกให้เธอรู้ว่า ฉันยั งห่วงใย ใจก็ยังคิดถึงเธอเหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอแม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยังเฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไปเพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม ถึงจะนานนานเท่าไร ฉันขอพอใจขอเป็นอย่างเดิม ไม่ต้องการต้องทนเห็นเธอต้องเหนื่อยไม่ต้องการต้องทนเห็นเธอลำบากแต่จะคอยเอาใจช่วยเธอทุกอย่างอยากให้เธอเจอคนที่สวยงาม รักเธอเสมอ นานเท่าไรยังรักเธอเหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยังเฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไปเพราะว่าฉันรักเธอรักเธอเสมอ นานเท่าไรยังรักเธอเหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไปฉันยัง เฝ้าดู และอยากจะรู้ความเป็นไปเพราะว่าฉันรักเธอดังเดิม
สุดยอด
โอ้โหสุดยอดฮะ ซึ้งจริงๆเพลงนี้
โอ้ขนลุกเลย
ต้องบอกได้ว่าซึ้งแบบน้ำตาไหลเลยเมื่อกี้ผมฟังอยู่
จริงๆนะเอ้ยผมชอบมากเลยนะฮะจริงๆนี่ถือว่าเป็นศิลปินโปรดจริงๆนะพี่
ครับ
ครับ
ผม เห็นตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ
เช่นกันครับ
นะฮะนี่พี่ต้นนี่ผมบอกไว้เลยนะผมดูนี่ สมัยก่อนมันจะมีเขาเรียกอะไรตอนฝึกกีตาร์แรกๆจะมีเป็นรูปหน้าพี่ต้นอยู่เลยฝึกกีตาร์กับต้น
อ่ะ นี
<laughs> จำได้ส่วนพี่แดกนี่ผมดูโอ้โหคอนเสิร์ตตลอดเลย
่ ต้องเรียกได้ว่าโตมาด้วยกันเลย
จริงๆ
รุ่นพี่แดกนะครับ
ชอบมากๆเลยนะฮะอ่ะพี่แดกครับอยากจะให้พี่แดกฝากแล้วกันนะครับสำหรับ Rock Rider นะฮะครั้งนี้ตั้งใจเต็มที่เลยกลับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่งครับพี่
อ่ะ
ก็อย่างแรกต้อง คำว่าขอบคุณฮะ
ครับ
ต้องขอบคุณจริงๆที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราฮะสิ่งหนึ่งที่พวกเราได้ทุกครั้งก็คือไฟในการทำงานใหม่ๆ ก็ซิงเกิลแรกของพวกเรา Rock Rider ออกมาแล้ว เดี๋ยวฝากติดตามซิงเกิลต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นของ Airborne ของ Silly Fools ฮะรวมถึงสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับซิงเกิลที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณชาว Seed ด้วยครับขอบคุณแฟนๆของพวกเราทุกคนครับ
ครับผมนะฮะวันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานมากเลย
โอ้โห ถูกต้องฮะ
นะครับจริงๆ
ครับผม The Seed Session ของเราในครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณพี่แด๊กซ์
ครับ
Rock Rider ฮะที่บอกไว้เมื่อกี้ฮะแล้วขอบคุณผู้ฟังชาว
ครับ
Seed ด้วยฮะแล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้ฟังเสียงของพี่แด๊กซ์แบบสดๆเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครลอกเลียนได้เป็นไงบ้างครับ
เอ้
นี่คุ้มค่าการรอคอยไหมครับ นี
ผมครับชาวล็อกจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
่ ครับผม
จะเป็นคนที่มีความเขินอายในตัวสุขุมเกรงเก็บอยู่
สุขุม นิ่งๆใช่
นะฮะตอนนี้เก็บอยู่
เดี๋ยวออกจากห้องไปนี่ตะโกนเลยครับ
ว้า ได้ครับยังไงฝากติดตามด้วยละกันนะฮะกับ Rock Rider นั่นเองนะครับขอบคุณพิตตี้ด้วยวันนี้ตบมือให้น้องหน่อยละกันนะฮะ
ครับน้องเติ้ลครับขอบคุณครับ
โอ้โห
แล้วไม่ขอบคุณไม่ได้เลยฮะขอบคุณมากๆเลยครับเอื้อเฟื้อสัญญาณโดย Tree Broadband FTTX ครับปรบมือให้ด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณด้วยฮะกับกาโตะน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสนุกสดชื่นดื่มแล้วเคี้ยวตัวจริงครับ
ครับ ขอบคุณด้วยนะครับแบรนด์ We Like ซุปไก่สกัดอร่อยใหม่ Like เลย
ขอบคุณชาว Seed ทุกคนที่อยู่ที่ Seed Studio แห่งนี้แล้วก็คุณผู้ฟังทั้งประเทศที่ฟังอยู่ที่ Seed 97.5 FM วัยมันพันใหม่ด้วยนะฮะ
ใช่แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ใช่แล้วนะแต่วันนี้ต้องบอกว่าเสียดายมากๆนะครับเวลาเราหมดซะแล้ว
ถูกต้องฮะแล้วก็เดอะ
แต่แน่นอนเรายังไม่ได้จากไปง่ายๆครับผมเราจะทิ้งท้ายด้วยหนึ่งเพลงครับพี่
ใช่ครับ ครับผม
ก็เป็นเพลงพิเศษ
ครับผม
ผมว่า ถ้าเกิดไม่ใครไม่เคยดูคอนเสิร์ต ของ Rock Rider ที่ผ่านมาก็จะไม่เคยได้ยินผมร้องเพลงนี้ครับ
อืม
ครับ
ก็เดี๋ยวสำหรับคนในนี้พิเศษแล้วกันอุบไว้เลยเลยให้ฟัง
อ่า ครับผมนะฮะ
อ่าฮะ ก็ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงพิเศษของพี่แด๊กซ์ Rock Rider นะครับแล้ววันนี้เราต้องบอกว่าฝากไว้ด้วยฮะสำหรับ The Seed Session
อืม
ในเดือนต่อไปนะครับยังไงฝากไว้ด้วยกิจกรรมดีๆแบบนี้ใครที่จะเป็น
ครับ
20 Exclusive Seat ที่จะได้มาพบกับความพิเศษแบบที่พี่แด๊กซ์ Rock Rider มอบให้วันนี้นะฮะ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวยังมีหนึ่งเพลงด้วยนะครับนี่นะครับก่อนตาย
ครับ
ครับผมเดี๋ยวจัดให้เลย
อ้าว
ใช่
เอานี่คือลืมแล้ว
ผมหลงเลยฮะ
อ้าว
พี่หน้าทุกคนมองหน้าผมเพลงก่อนตายเองมันก็
อ้าว ก่อนตาย
โอเคครับมันเป็นเพลงที่ <laughs> มันเปลี่ยนประโยคพูดไม่ถูกเลย ผมพูดไม่ได้แต่ละคนจริงผมพูดผิดตบหัวก็ได้ครับ
ครับผม
โอ้
แต่ว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับเพลงนี้ดีแล้วก็มันเป็นเพลงแรกที่ทำให้ผมเริ่มเป็นที่รู้จักของ
ครับผม อืม
ใครหลายๆคน
ครับ
ก่อนตายครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากเลยนะครับเจอกันครั้งหน้าครับผมทุกท่านสวัสัดีคร
ขอบคุณคร บสวัสดีครัับ
บ
เอาทุ้มมาเปลี่ยนเลยมา พิเศษจริงเอาเพลงนี้ครับมาทุ้มมา มันเป็นบรรยากาศสดๆจริงครับเพราะว่า เราทุกคนก็คงรู้ เดี๋ยว ก็คงรู้วันเกิด แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉัน เรื่องหัวนอนปลายเท้าไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจยังดีฉันขอยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ มันนานขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอกเธอให้รู้สักที ยินดีเธอรับไปภูมิใจเธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ ไม่จำเป็นต้องรู้พรุ่งนี้เป็นไง มันจะเกิดอะไรฉันพร้อมจะเจอ หากต้องจากกันไกลใจฉันมีเธอฉันเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ละเลยแต่ความรักแท้ยังมี ยินดีเธอรับไปภูมิใจเธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งดีเธอหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ คำว่ารักเธอจากปากของฉันไปก่อนจะให้ไปมันจริงแล้วว่ามันดีคำว่ารักเธอต้องที่ออกจากหัวใจก่อนที่ฉันตายขอให้ได้พูดคำนี้ ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งดีเธอหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ
รักเธอรักเธอ ยินดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำในสิ่งนี้จะหากพรุ่งนี ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังได้รักเธอ
The Seed Session. Seed Session.
โดย Tree Broadband FTTX เริ่มต้นที่ 30 เมกราคา 1,200 บาท สอบถามโทร 1530 กาโตะ น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สนุกสดชื่น ดื่มแล้วเคี้ยวตัวจริง แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดอร่อยใหม่ไลท์เลย